ญาติโยมที่เสร็จกิจแล้วระหว่างนั่งคอยอยู่ก็เจริญภาวนาไปด้วย เหมือนแม่วัวแม่โคที่เลี้ยงลูกน้อยแล้วเล็มหญ้ากิน พระศาสดาตรัสอุปมาของโสดาบัน แม่วัวแม่โคก็คอยชำเลืองสังเกตดูลูกน้อย เราก็คอยชำเลืองสังเกตดูจิตเรา ว่าจิตเราเคลื่อนไปที่ไหน เรารีบละความเพลิน กลับมาอยู่ที่กายของเรากายคตาสติ ให้จิตของเราหรือวิญญาณ มาตั้งอยู่ในกาย จะทำให้เราเปรียบเหมือนเป็นผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียวแม้จะเกลื่อนกล่นไปด้วยหมู่ภิกขุภิกขุณีอุบาสกอุบาสิกา พระราชามหาอมาตย์เดรัจฉีสาวกของเดรัจฉี แต่เราก็มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียวโดยแท้ เพราะว่าเราสังวรสำรวมอินทรีย์ตั้งจิตไว้อยู่ในอารมณ์อันเดียวทำได้ทุกๆอิริยาบถนะจะเดิน จะยืนจะนั่งจะนอน ทำได้ตลอด การภาวนาไม่ได้ยาก หลักการไม่ได้ยาก แต่เวลาทิ้งอารมณ์นะมันยากนิดหนึ่ง มันไม่อยากทิ้งไม่อยากละ มันจะชอบเพลินไป เรียกว่าเพลินกับภพเพลินกับชาติ ขณะที่ไปรู้อารมณ์เนี่ยเป็นภพขณะที่เพลินไปเป็นชาติ ภพชาติก็เป็นสังโยชน์เบื้องสูงเป็นสิ่งที่สัตว์พอใจยึดติดอยู่ ในภพยึดติดอยู่ในชาติ อย่าปล่อยให้หูเรามันวิ่งไปหาเสียง จมูก ไปหากลิ่น อายตนะต่างๆถูกดึงไป ให้เราสำรวมใจ เอาใจมาอยู่กับลมหายใจเข้าออก หรือใจอยู่กับกายนั่งรู้ว่านั่ง เดินรู้ว่าเดิน ยืนรู้ว่ายืนนั่งรู้ว่านั่งนอนรู้ว่านอน ระหว่างนี้เราก็นั่งภาวนาเพื่อสร้างบุญกิริยา ที่สำเร็จด้วยการภาวนา ซึ่งมีอานิสงส์มาก มากกว่าการรักษาศีลมากกว่าการทำบุญกิริยาอื่นๆเพราะเป็นการทำให้เรา สามารถหลุดพ้น จากความแก่ความเจ็บความตาย ชรามรณะกำลังครอบงำพวกเราอยู่ ถึงแม้จะไม่มีเรื่องโรคระบาด ชรามรณะก็ครอบงำเราอยู่เช่นเดียวกัน แต่เมื่อมีโรคระบาดเข้ามาเกี่ยวข้อง พระผู้มีพระภาคก็ให้พวกเราตั้งใจประพฤติธรรม ธรรมจริยายะ แล้วให้ตั้งใจประพฤติสม่ำเสมอ สมจริยายะ ให้ตั้งใจสร้างกุศล กุศลกิริยายะ และให้ตั้งใจทำบุญ ปุญญกิริยายะ พวกเราในวันนี้ก็ชื่อว่าได้ มากระทำตามโอวาทพระศาสดา พระผู้มีพระภาคของพวกเรา ซึ่งผู้ใดมีศรัทธากระทำตามโอวาท ผู้นั้นก็ชื่อว่าเป็นบุตร เป็นโอรส อันเกิดแต่พระโอษฐ์ของพระผู้มีพระภาค เกิดโดยธรรมะ เนรมิตโดยธรรมะ เกิดโดยธรรม พระธรรมของพระองค์ที่ออกจากพระโอษฐ์ สร้างพวกเรา ให้เข้าใจธรรม ชื่อว่าเราเป็นลูกของพระพุทธเจ้า เป็นบุตรเป็นโอรสอันเกิดแต่พระโอษฐ์ เกิดโดยธรรมเนรมิตโดยธรรม เป็นทายาทแห่งธรรม ดังนั้นถ้าเราจะ ถ่ายทอดให้กับลูกหลานของเรา ญาติสาโลหิตคนที่เรารัก ก็ให้ถ่ายทอดพระธรรมพุทธวจนะที่ออกจากพระโอษฐ์ ก็จะทำให้ไม่ขาดผู้เป็นมูลรากสืบทอดกันต่อๆไป พระสัทธรรมก็จะตั้งมั่น อยู่ได้ยืนนาน พระสัทธรรมตั้งมั่นอยู่ในโลก ก็เป็นประโยชน์สุขของมหาชน ชนเหล่าใดที่ ยังไม่เคยได้สดับก็จะได้สดับ ความก้าวร้าว ความหยิ่งยโสโอหัง ความถือตัว ความยกตัว ความลดตัว ความถือตัวจัด ความหัวดื้อ ความสำคัญตนว่าเลว มานะต่างๆก็จะหมดไป เพราะพระธรรมของพระศาสดา กุลเชษฐาปจายนธรรม ความเคารพกันตามฐานะอ่อนน้อมสูงต่ำ ก็จะได้กลับมาสู่โลก สังคมวันนี้ขาดการเคารพกัน ขาดความเมตตากัน ขาดการให้อภัยกัน แต่เราเห็นใครทำแบบนั้นนะก็กระทำสัลเลขธรรม คือพิจารณาว่าเราจะไม่ทำแบบนั้น กลับมาขูดเกลาตัวเอง เพราะเราเองก็ยังเป็นผู้ที่ต้องฝึกฝน ยังเป็นเสขะ เป็นผู้ที่ต้องศึกษา พระองค์เรียกธรรมะลักษณะนี้ว่าสัลเลขธรรม ทำเครื่องขูดเกลา เราขูดเกลาตัวเอง เราไม่ไปวิ่งขูดเกลาคนอื่น เห็นใครเขายกตนข่มท่าน ตีตนเสมอท่าน โอ้อวดตระหนี่ มายา กระด้าง พูดโกหก พูดยุยงให้คนแตกกัน พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ มีจิตพยาบาท มีความดำริแห่งใจเป็นไปในทางประทุษร้าย เราก็ไม่ทำ เราก็มาขัดเกลาตนเอง สังคมก็จะมีแต่ความสงบสุข มีความสมัครสมานสามัคคี เวลามีความเห็นไม่ตรงกัน เราก็วางสิ่งนั้นไว้ก่อน แล้วยังความสามัคคีให้เกิดขึ้นต่อไป กระทำหน้าที่ที่ถูกต้องของตนเองต่อไป ไม่ไปสร้างความแตกแยกแตกร้าว ในครอบครัว ในบ้าน ในบริษัท ในสังคมในทุกๆที่ ดังนั้นการฝึกตนเอง การเสพคบซึ่งธรรมะ เจริญให้มากซึ่งธรรมะ รักษาตนเองนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ถ้าทุกคนรักษาตนเอง ปกครองตนเองโดยธรรม การทะเลาะเบาะแว้งความวุ่นวายก็จะไม่เกิดขึ้น การทะเลาะวิวาททิ่มแทงกันและกันด้วยหอกปากก็จะไม่เกิดขึ้น ก็จะมีแต่ความเมตตากัน ให้อภัยกัน การทำกิจการงานใดๆ ก็ต้องอาศัยเวลา ช้าบ้างเร็วบ้าง ก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ครอบครัวก็จะสงบสุข ในบริษัทองค์กร ในหมู่คณะก็จะสงบสุข ประเทศชาติก็จะสงบสุข ไม่มีความยุ่งเหยิงวุ่นวาย การจะสื่อสิ่งใดออกไป ก็ให้สื่อในทางเคารพ สื่อในทางที่ไม่เป็นมิจฉาวาจา มิจฉากัมมันตะ ให้เกียรติยกย่อง ให้เป็นการสื่อที่ประกอบด้วยประโยชน์ไม่เป็นโทษ วันนี้ทุกคนมีสื่อในมือของตนเอง เหมือนทุกคนเป็นนักข่าว แต่ก่อนหนังสือพิมพ์ก็มีไม่มาก ก็ยังวุ่นวายกัน ขนาดมีไม่กี่ฉบับ ตอนนี้มีหนังสือพิมพ์เป็นสิบสิบล้านฉบับ ถ้าเราไม่ปกครองตนเองโดยธรรม ความวุ่นวายโกลาหลมันก็จะเกิดขึ้น สิ่งใดสื่อไปแล้ว พระผู้มีพระภาคบอกว่า อกุศลมันเจริญ กุศลมันเสื่อม อย่าไปสื่อ อย่าสื่อออกไป แต่ถ้าสื่อออกไปแล้ว กุศลเจริญ อกุศลเสื่อม อันนี้ให้สื่อออกไปได้ ถึงแม้จะเป็นเรื่องจริงเรื่องแท้ก็ตาม แต่ถ้าส่งออกไปแล้วอกุศลมันเจริญ ผู้เจ้าบอกหยุดไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะพังพินาศไปก่อน ค่อยๆพิจารณา ค่อยๆแก้ไข โคโสปะละโต โยนิโสมนสิกาโล ได้ฟังคำโฆษณาชวนเชื่อของใครแล้ว มนสิการในใจให้แยบคายก่อน สัมมาทิฏฐิก็จะเกิดขึ้น แต่ถ้าโคโสปะละโต อโยนิโสมนสิกาโล ฟังคำโฆษณาชวนเชื่อของใครแล้ว ไม่พิจารณาทำในใจให้แยบคาย มิจฉาทิฏฐิก็จะเกิดขึ้น ความวุ่นวายก็จะเกิด ขอให้พวกเราตั้งใจให้ดีนะสุดท้ายนี้ก็อนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้ตั้งใจมาทำบุญถวายทานนะถวายภัตตาหารแก่ทางคณะสงฆ์ พอถวายทาน ปัจจัยสี่ต่างๆอันจำเป็นแก่สมณบริโภค แล้วได้มาประพฤติธรรมประพฤติสม่ำเสมอสร้างกุศลทำบุญก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยพวกเราได้รับอานิสงส์ ตามที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงบัญญัติไว้คือเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม ถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อมได้ความเป็นโสดาบันสำเร็จมรรคผลนิพพาน ในอนาคตการอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ